ตอนนี้แวร์ซื้อกาแฟอยู่ที่บ้านสมคีนะกาแฟสแซ่บจอกหนึ่งสิบสองพันประมาณสิบกว่าบาททุกคนอั่นไรเป็นเงินปัจจุบัตนึ่งง่ายๆก็บสาวบาทเนาะชนใ,นใ,ใช้เติมอีกไรเท่าไรฮะนะโน้มหั ม,มันหน่อยโทษขออยากกินอ่านั่นหน่อยนึงพอแล้วโอเคเตรียมตัวบ่งตัวเองอยู่ยู u ูยูทู้อนาคตผ่ายเครื่องผ่ายคล้องคล้ายเนาะมันจะบดตัดเป็นยังไง โอเคแซ่บก็ทรท์ผู้ได้ค่ะพระลงบ่อพระเจ้าบ่าอ่าขอบใจเดอ้อเลี้ยวขวบมางพวงทุกคนสิบห้าหลักใส่เซซิาสิบหลักเลี้ยวทรายอ่าเปลี่ยนบรรยากาศแล้วกันทุกคนนี่วงเวียนบัสเซมิขีไซด์เราจะเลี้ยวทรายไปเซซิานแล้วกัน โอเคเลยมีส่วนไม้ซักส่วนไม้ซักิตัดออกมาเกี่ยม,ม,มหุนห่นตอจิ้งจอกตัดเรดือนทางตอกลางเมืองไซเซธาทุกคนตลาดบ้านฟางแดงเมืองไซเซธาเขียน<ด>นี่ก็เป็นเมืองใหญ่นะยทุกคน คนเวียดของมาให้ธุรกิจหลายนี่งานขายกลางขายอเออหลายเลายเนาะขายหมกโมบกักอย่างก็ไม่ได้มีธนาคารมีห้างขายเครื่องเนาะครอบเขตบ้าน,น เป็นเรื่องหนึ่งที่ว่าดูทางภาคใต้ของประเทศลาเคาอปเชีนเดียวกัครบสองประเทศคือประเทศเปียร์าลนด์คตะเ,เป็นออกยานท่าและภาคใต้ที่ติดก,กับกาเขมีนกับภูจีบบ้านเมืองเป็น คนหลายเยอยหลายเลยเหตุปันซายบ้านซารใช่กระแปบ้านโพไซนี่มันขวารเซาก,มา,กามาน้ำเซกามาใหญ่เลยทุกคน ปัจจุบันเนี่ยปัจจุบอัอะไรยัก่อนน้นำเซก่องนั่นนีน่อิงตามความลึกนี่เนาะปริมาณเม็ดก้อนน,นะยางไก่อนเซก่องบ้านหาดทรายขาว โอเคเลยทุกคนเป็นสิทธไรเนาะขี่รถง่ายสะดวกนะคนท่าเป็นสิทนธะิไรโอเคเดี๋ยวว่าข้ามไปเบื้องคูป,ปันจะเซนเซ็นานั่กันกัญหากระย่ามาบางนึงนี่เนาะอ่าบางสองปีนิดน,นี้เนาะประมาณนี้ แล้วเนาะงานเสืิอมสลองเนาะเพิ่งย้ายมาวันทีเส้าสามหาเส้าหกทุกคนปี 2, 000, สองพันเส้าเอ็ดเนาะได้ประมาณสามปีแล้วเนะย้ายตีเวียงจันทร์มาเนาะไปปั้น<อ>ไปรออยูนะ่คุณอนุนสัวลีเพิ่นทุกคน เจ้าใสเสียถาหรือว่าเจ้าเสียทวังโซนนาสเร็วเจ้าสร้างเสียทวังโซ่หเห็นไหมเจ้าใสเสียถาท่าข้างอะเป็นหัวเพิ่นบ่เป็นหัวเป็นเอวยเพป็นโอ้หัวปันเด่นสางาทุกคน ตั้งอยู่ข้างตลาดตลาดอย่างก,กูเลยน,นี่นอนุสาวรีเจ้าเซเสถาเนาะพระเจ้าเซเสถามหาจรามหาราชาเบิร์างเข้าอยู่บนไหนเนาะจะเข้าไปทา่ายคงเป็นคนในเบิร์นี่นะ ตามด้วกันทุกคนเดี๋ยวว่าามสองทงองเขากันนะเข้าทางไดนเจไดเข้าทางด้านหลังทุกคนเออเดเป็น,นจุดสัก,กรบบุระบูซามีดอกไม้ทูบเทียนเนาะโอ้สวยงามเด่นทุกคนเด่นสงา่าปินหน้าไปกัมเวียดนามนางสร้างทรงเนาะจับดาบ เนา้อยงางเบิ้งน้ำกันเนาะเป็นังดีแต่บางไก่ๆนี่มันสวยงามน่แหละขัานไหนประมาณเก้าขั้นทวนเนื้อหางขึ้นมา nàng sang sống đó trời ngam lê chút này สัตว mm ์เนาะคำคูณลูกหลาบลูกเต้าเด้จะพอเชยเนาะสวยงามอีหลีเนาะผู้ในมีเวลามาเที่ยวมาชมได้หน่อยอยู่มองไซเซอาห่างจากตัวเมืองท่ตปือสามคีไซนี่ประมาณ10กิโลเมตร ห้ามเพ okay, ื่อนทุกคนโอเคเลยสร้างงามๆเนาะงางามงา,งาใหญ่ สวยงามทุกคนคือจุดนี้นะ่ะงามอิหลีตั้งอยู่เส้นทางแบงกลางเมืองเลยเนาะไปซื้อจะไปสู่เสดนเวียดนามเนาะเปียกรูกวนตุ้มกลับพื้นจะไปสู่ตัวมังสมาคีไซทุกคนเดินทางน้ำกันต่อที่นี่เมืองไซเซธาเนะ มังเกาเซตถาแข่งอัตตะป,ปือไปเขียงน้าด้วยครับเป็นเส้นทางที่จะไปสู่เมืองซานไซแล้วอย่าห่างจากมองเซตธาประมาณ10กิโลเมตรถ้าไปจเจริญไซจะถึงอยู่50กิโลเมตรกันทคเถียงไฮเทียงนาเราเขาเราน้ำสวยงามเด็ด เอเ่เดี๋ยวเาเบิ้งแล้วมันพูดสบายตาอยูเถียงน้ำก,กุศลสีวิตลมเย็นอยู่เนาะแต่ว่าเทียบคมสบายเช่นในเมืองมันกับกับเทียบกันไม่ได้นลยคมสบายทางนี้กับสวยทางนั้นมันต่างกันเนี่ยมีการเปิดรถเปิดเปิดทางตามทุกคนได้เห็นเลยครับยิ่ความอารมณ์ทายเร็วๆทุกคนกดไลค์กดติดตามกดซับใครซับมาขับมาอืมาอว่าครบ พวกคุปตะมั่งเนาะเพื่อเป็นกนนารโรดเรียนแข่งตางๆตั้งใจให้แก่คนลาวต่างๆเรื่องซานเดินทางต่อทุกคนไปเป็นเมืองซานไซอ่ะก่อนเป็นยังไงมาสาวเมืองซานไซยันดีตอนรับโอ้เมืองซานไซมีหลายชนเผ่าทุกคนนะบ่ที่ตาน้องกันจะเป็นยังไงทุกคนเมืองซานไซเนาะเดี๋ยวนี้บ้าควาก็จะเข้าสูต่ตัวเมืองแล้วเนาะีประมาณ8กิโลเมตรทุกคน ไป,ไปทางน้ำกันเมืองซานไซทุกคนอีก4กิโลเมตรเนาะจะเข้าสู่ตัวเมืองซานไซทีนี้เป็นป่าพุ่มทุกคนเป็นปลาพุ่มเป็นหญ้าขนาดน้อยนะหรือว่าเป็นปลาใหม่ใช่มาจากนาะแค่พอเป็นพานะ้ปลูกต้นไม้ต้นนั้นต้นนี้เป็นบ้านแห่งประวัติสตร์เป็นบ้านเป็นส่วนต่อของทั่วไป còn luôn, đơng sàn say. rồi, đường liếp ngài được rồi. Đó. ban, buông ngay, buông nay, buông nay, buông nay, buông นี่เป็นบ้านเนี่ยนะบ้านมีใส่บ้านมีใส่เมืองซานใส่แขวตะบูรมรวมๆเมืองซานใส่ดิสีหลหลพันหลังค้างนันอยู่ทุกคน,นแต่ว่าตัวบ้านนี่ก็สิประมาณห้าร้อยนะครัห้าอยพันหนึ่งเมืองซานใส่นะมันป้องกันซาน สัตว์มาสคอตนี่เป็นตัวแป้ทุกคนเลยมาสคอตบ้านภูใสขวดน้ำป่าหนึ่งทุกคน น,น้ำพุใหญ่หลายเนาะน้ำตาลน้ำซิวๆน้อยๆนี่ของแท้นะบ้านสมบูรณ์เขลื่อนเชกกระหมานสดจิตรักเนาะที่นี่ไม่ลูกสอนไฟหน่อฟ้าสาจจร้างรถต่างตดาดโจน้ำตกตากดาดกระหมันบ้านสมบูรณ์ ร้านน้อยขายขนมทุกคนนี่ลูกศรไฟหานขายกับคนเวียดนามไล่ทุกคนเลยวขายเสื้อผ้าขายหลายอย่างเ,เราเบียร์เต็มเดียวดีเมืองสานส่ สวยงามไม่เลวเราเช็คกระมานี่ฮะปลากินจเนเมื่อยทุกคนลายพูดปลาเนี่ยตามลำหน้ำเช็กะมานหลายอี่รี่ปลาอยู่เนี่ยเที่ยวใายน่าจะเป็นตลาดนะกำขวาเป็นตลาดนะกำขวเป็นตลาด สาชิ้นแห้งปลาแห้งตลาดเมืองซานไซส่วนใหญจะขายน้ำบ้านุกคนขายน้ำบ้านน้ำเพือนเานนเนาะไปซื้อเป็นเครื่องชี้กระหม่อนอะทุกคนเด้อเดี๋ยวไปทำซื้อเครื่องนิดนึงกันเดินทางต่อแ้วกันฮะทุกคนเมื่อกี้ไปทำไปซื้อนี่เนาะ ซื้อแนวหัดเครื่องตรงน้ำมันโดดดีพดเลยเ <c oughs> นี่ยลูกสอนไฟของแท้อ่ะไอกิ่งหอด้วบุ้งโเลยเนาะโดได้ว่าของแท้ลูกสอนไฟตัวนี้เบ่งดูพาไปเบ่งน้องเบ Cái b b b กันเหม่อนระเบิดบอมบีลูกศรไฟรัสเซียเนาะไม่เห็น, ork, นรหัสบอกทุกคนไม่เห็นรหัสบอกเนาะอาจจะเป็นแซมหน่งจักกยางเพป็นเขียนอย่างไซบอร์เนาะปลดปล่อยเวียดนาม ย้อนลูกศรไฟนี่แหละสมัยตะกี้จะเท่ปัจจุบันนี่เนาะสมัยปลดปล่อยเวียดนามปลดปล่อยไสยงอนเรีว่าไสางอนแตกก่อนทุกคนไสงอนแตกก่อนแหละลูกศรไฟี่เพันเวียดนามกับป้าไปนี่เลยเนาะดีใจแห่งกับประเทศแบบน,นั้นน่ะเรื่องของประวัติศาสตร์ของลูกศรไฟตัวนี้เด้เนาะเขื่อนใหญ่มาแต่ทางเล็กเก่าเพื่อแหละ ฮั่งเล็กเก้าเมืองพีนเนะาะไหลมาไหลามาจนมอดจุดนี้จะรวดแซมหนักล่ายนเนาะตัวนี้หนักล่าเอฟหห้านักล่าเตสสอปดขนไก่จะรวดมิดไซสุดยอดเลยทุกคน สวยงามอายพ่อนออกจุดนี้กลนไก่ลูกส่วนไฟได้เรื่องเลยจะลวดแซม าษาเวียดนามเนาะ C C P มาษาเวียดนามบนภาษารัสเซียสิ่งเสียเหลือจากสงครามมีล่อจบเจือได้ตะกี้เนาะยูมาแกมาสิ่แล้วคอยยูคอยแกมาจุดมหาหอดเมืองซานไซแข่งอัตปืนเนาะ เดยวทางต่อทุกคนเขานะไปเฮือนพักสายน้ำป่าโอเคเลยเบอร์โทร97020279บ้านบางไทรบ้านเฮือนไหล แข่นี่นะมันมั่งไซ บ้านสวนผาตรียงแต่บ่ได้มุงหญ้าแต่มุงกระเบื้องเด้อนี่มุงกระเบื้องเนาะบ่ได้มุงหญ้าแล้วโครงสร้างก็แข็งแงแน่ตรีเพิ่นมุงมีอายุได้6-7ปีทุกคนเพิ่นว่า10ปีเนาะไปได้เปลี่ยน Cái mông cơ bương này mình mungkaburn lắm cả, nga à, rồi, nga nga ở nga đây ờ. Cái mông nga bương này Nè nga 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 ปีบานจะสั่นเด้อทุกคนดิบนะจะสัน่นเป็นหลอกเป็นหลอกง,ง่ายเลยง่ายแค่การปลุกเงินปลุกสร้างเนะป็นระเบียบอย่างดีเนี่ยบานจัดสั่นเมืองสานไทรบานจัดสั่นดิบจัดสัน่นเอาเต่าชิบุกชิยูเนาะเป็นจัดสั่นให้แล้วสร้างสาวนาะทุกคน อันการโอเคเลยอันการดีเลยเบื้องสารใส่แข็งอัตปะปืน บ้านซุ้งพ่อเตี้ยงจะเป็นยู้เครดักซึมอเมียต่างๆจะเป็นเป็นอ่หมู่บ้านของสุภาพเตี้ยงเดี๋ยวเราขับพาทุกคนไปนลอยไปดูกันนะจะไปจะได้เป็นยากาศต่างๆนั่นกัน,ไป,กนไปยาวๆเนาะเดินทางโรงเฮียนเชียวหักเชียวแพงกอดคอกันเมื่อเฮือนนี่ครัแท้คาร์ลคานเนี่ยบ่า,า,าย งวง,งเดี๋ยวทางต่อทุกคนพรอกันมอเศรษฐาธาิราชทุกคนด้าน,นหลังเราคำนี่เป็นทางแยกที่จะกับข้อสูตสสอ่ตัวมศเมื่อเช้าที่แลกวเต็มอันนี้เป็น งดุดสนิเมืองการบา้านงันสุดขีดองล่างการการสรั้นออกเฉียนี่ยใอโคงการสถาการเนี่ยขณะจะตั้งเมืองเื่สรารจากก้กมการา กเลยเป็นองอากาศนะครับกำลังเชี่ยวแล้วผมวากัศพรเเสนาบดีหรักเลยเป็นายกรบ่มลื่นดีทุกคนบ่มเลือนดีบรรนากาศที่จริงมีวัดพระเจ้าเสนาบดีก็เราเคยไปมาแล้วนะ่วก ก็มีเวลาแดมอกันนีดนก็เลยถ่ายแบบรวบลวมให้ทุกคนได้เพียงเนิดหนึ่ง,งเรือทายนี่ไปนะน,น,นทุกคนเสด็งคุกเกือเสด็งคุกเกือเสด็งกนตูมเรียกูของเป็ดม<ะ>ากะรช่ติดตัวไปใช้กัทุกคนอันนี้มันแบรนชื่อของกินซุปเนาะมีหานปีนไก่ปีนอย่าง ไม่สิบพันเป่นไหมไม่ไก่เลยจกักพรดเป็ดติดจักรพรรดิมเป็ดสามสิบน้ำม่สมขวัวพักอดีสววไก่สววไก่แกงเห็ด kia okay, xong hẳn rồi đeo ngân hay bây giờ